ไม่รอช้าฮะติดตามเหตุเพลิงไหม้นี้ก่อนนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยคลอกย่างสดเป็นพันชีวิตเลย
ใช่ข่าวใหญ่มาก ใช่
พันชีวิตที่ว่านี้คือสัตว์ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นตลาดปลาสวยงามแล้วก็เขาขายสัตว์เลี้ยงสัตว์แปลกด้วยปรากฏตี
อืม ค่ะ ใช่
4กว่าเกิดไฟไหม้ฮะตรงจตุจักรเนี่ยนะครับ
ทิศทางห้างครับ ทางขึ้นลานจอดรถ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่นะครับตรงตลาดปลาจตุจักรนะฮะแล้วก็เพลิงเนี่ยเผาวอดเลย118ล็อก
ค่ะ
คุณเขาแบ่งเป็นล็อกในการที่จะจัดเป็นร้านขายสัตว์นะฮะ สัตว์นับพันตัวหลากหลายชนิดที่อยู่ในนี้นะฮะ ถูกไฟคลอกตายทั้งเป็นคุณก่อนหน้านั้นนะช่วงที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปดับเพลิงเขาบอกได้ยินเสียงสัตว์เนี่ยร้องระงมเลยไม่ว่าจะเป็นนกเป็นลิงเป็นอะไรก็ตามนะฮะร้องเพราะว่ามันถูกไฟเนี่ยคลอกอยู่นะครับนี่แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับแจ้งตอนตี
ค่ะ
4กว่านะครับก็ระดมรถน้ำดับเพลิงกว่า10คันฉีดน้ำเข้าไปที่ตลาดศรีสมรัตน์อันนี้ชื่อตลาดเขาเป็นศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปลาสวยงามหรือที่เรียกว่าตลาดปลาจตุจักรถนนกำแพงเพชร3เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครใครที่เคยไปซื้อสัตว์เลี้ยงซื้อปลาตรงนี้จะรู้ดีนะฮะว่าตลาดนี้มันใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่จริงค่ะ
แล้วก็มีสัตว์นานาชนิดขายอยู่นะครับโดยแบ่งเป็นล็อก118ล็อกเนี่ยนะฮะมีชั้นลอยสำหรับเก็บของแล้วก็บางล็อกเนี่ยอาจจะเอาชั้นลอยเนี่ยเป็นห้องพักของคนดูแลร้านด้วยเพราะว่าเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วนะครับลุกลามเต็มพื้นที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงฮะจึงควบคุมเพลิงไว้ได้สรุปแล้วร้านถูกเผาวอดไป118ล็อกตำรวจสน.บางซื่อและอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงนะฮะลงพื้นที่ตรวจสอบเร่งช่วยเหลือลำเลียงสัตว์เลี้ยงออกจากจุดเกิดเหตุก็ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่นะครับก็เป็นผู้ประกอบการละคุณรุดมาดูร้านของตัวเองเข้าไปไม่ได้จะเข้าไปช่วยเหลือสัตว์ที่เขาเตรียมขายเนี่ยไม่ได้เลยนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นร้านขายปลาฮะนอกนั้นก็จะมีสุนัขมีแมวมีงูมีสัตว์แปลกเขาบอกโอ้โหถูกเผาตายยกร้านเลยพบซากสัตว์ตายนับพันตัวนะครับแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บอันนี้คือก็ยังดีนะคะแต่ว่าทางด้านของพนักงานของร้านซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์เจ้าตัวเนี่ยชื่อคุณหมีชาอายุ36ปีเขาเป็นคนงานของร้านร้านหนึ่งค่ะแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกจ้างให้มาเฝ้าก็เป็นพนักงานที่นี่เฝ้านกแปลกหายากต่างๆนะคะซึ่งมันมีชั้นลอยที่อยู่ด้านบนของร้านอยู่บริเวณนั้นแล้วตอนแรกได้ยินเสียงก่อนเสียงเริ่มต้นจากเสียงสัตว์เลี้ยงเอ๊ะทำไมถึงเสียงระงมเลย
ครับ สัตว์มันร้องใหญ่เลยฮะ
ใช่ก่อนจะมีกลุ่มควันเนี่ยเธอเห็นควันมันลอยปกคลุมขึ้นมาแล้วเริ่มที่จะหายใจไม่ออกสิ่งที่ทำได้คือการหนีตายด้วยการกระโดดลงมาจากชั้นบนส่วนสัตว์เลี้ยงภายในร้านช่วยไม่ได้จริงๆนะคะเพราะต้องเอาตัวรอดก่อนถ้าถามถึงร้านที่เธอเฝ้าอยู่เนี่ยมันจะเป็นพวกนกหายากนะคุณบุ๊คคุณผู้ชม
ครับ
ก็จะมีราคาแพงสุดคือนกกระตั้วเนี่ยตัวละ 30,000 บาทตอนนี้เจ้าของร้านเองก็รู้เรื่องแล้วแล้วก็เดินทางมาที่ร้านนะคะ คุณศักดาเจ้าของร้านอายุ 54 ปี บอกว่าร้านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ ขายสัตว์แปลกๆซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศ ราคาสูงๆทั้งนั้นตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน
ครับ
ถ้าประเมินมูลค่าความเสียหายนับ 10 ล้านบาทนะคะ
ใช่อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ เพลิงเนี่ยมันเกิดจากร้านหัวมุมถนนนะคะ ที่เขาขายนก ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นขายพวกสุนัขพันธุ์เล็กต่างๆก็จะมีพันธุ์พุดเดิ้ลชิสุพวกปอมเมอริเนี่ยนะคะ
ครับ
เจ้าของร้านเนี่ยก็ขายกันเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีลูกจ้างด้วยที่ร้านนี้ กลางคืนที่เห็นคือเขาจะเปิดพัดลมเอาไว้ตลอดให้น้องหมานั่นแหละเอาไว้ทั้งคืนเลย
ตรงนี้สันนิษฐานนะว่าอาจจะเกิดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรเริ่มต้นจากร้านนี้นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเขาสัตว์ที่เตรียมขายสุนัขเนี่ยโอ้โหโดนไฟคลอกหมดนี่แต่
เนี่ย
บางชีวิตก็รอดออกมาได้คุณผู้ชมฮะต่อมาทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฮะพลตำรวจโททิติแสงสว่างเนี่ยรุดลงพื้นที่ในการตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ครั้งนี้นะครับแล้วก็มีการสอบถามถึงสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบนะครับผู้ว่าชัชชาติบอกว่าจุดนี้เป็นตลาดปลาใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่ทั้งหมดของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับไฟไหม้จากข้างในออกมาไม่มีคนได้รับบาดเจ็บไม่เคยพบเห็น
โอ้รอดค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดกับไฟไหม้สัตว์ตายอย่างนี้มาก่อนเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผู้ว่าใช้คำนี้เลยผู้ประสบภัยเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารัก ทราบว่าห้องต้นเพลิงเนี่ยนะครับก็ ล็อกอยู่คือปิดล็อกอยู่ฮะทำให้เข้าไปดับเพลิงข้างในไม่ได้แล้วก็มีสัตว์ตายจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นงูเป็นปลาเป็นลูกสุนัขตายทั้งร้านเลยสำหรับร้านต้นเพลิง
อืม
หากใครต้องการสัตว์เลี้ยงอยากให้มาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าตลาดปลาจตุจักรนะครับตอนนี้คือ สัตว์เลี้ยงมันอาจจะไม่มีที่แล้ว
อาจจะไม่มีที่อยู่แล้วไง
คุณแต่ว่าจะให้ไปซื้อเลยเหรอคือสัตว์เลี้ยงบางตัวบาดเจ็บนะ ถูกไฟคลอกอะไรเนี่ยนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะผู้ว่าเนี่ยสั่งให้การรถไฟและสำนักงานเขตจตุจักรนะครับจัดสถานที่ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ได้ลงทะเบียนก่อน แล้วทีนี้ก็ต้องช่วยเหลือในส่วนของอะไรที่ยังขายได้คุณก็จะจัดพื้นที่ในการขายสัตว์ต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็ต้องเป็นสัตว์ที่เขาปลอดภัยแล้วด้วยนะคะไม่ได้บาดเจ็บนะ
ใช่ผู้ว่าบอกว่าวันนี้แย่แต่เช้าเลยไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เลยเพราะผู้ประสบภัยเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงเราไม่นึกว่าที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีไฟไหม้ใครเห็นแล้วก็อยากให้ช่วยซื้อสัตว์เลี้ยงหน่อยผู้ว่าบอกแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมฮะแล้วก็มันมีคลิปออกมานะ มันมีคลิปนาทีผู้ประสบเหตุซึ่งเป็นเจ้าของร้านอุ้มสัตว์หนีออกมาคุณผู้ชมไปดูกันว่าสัตว์ที่เขาอุ้มหนีออกมาเนี่ยเป็นตัวอะไรนะฮะ
เอาหัวน้ำฉีดนี่เลยได้ป่ะ น้ำอ่ะ มาที่ห้างเลย งูจะตาย
อยู่ระหว่างการเทน้ำเข้า
งูคุณผู้ชมฮะ
โอ้ยงูหมดเลยอะค่ะเนี่ย
เนี่ยสัตว์ที่เจ้าของร้านอุ้มออกมาได้
โอ้ ย
รอดมาแล้วหนึ่งตัวคืองู ผู้ชมฮะแล้วก็ทีนี้อย่างที่บอกไปว่ากรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตจตุจักรนะครับก็
อืม
จะบอกว่าช่วยเหลือออกมามันไม่ใช่นะคือเป็นการกู้ซากออกมา
มีการตั้งโต๊ะในการเปิดลงทะเบียนในการที่จะให้
ไว้ข้างนอกนะครับคุณผู้ชมมีเต่าสุขภาพด้วยแล้วก็
เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านเนี่ย ลงทะเบียนกันก่อนเพื่อให้เกิดการช่วยเหลือนะครับโดยมีการตั้งกองอำนวยการนะฮะมีการรถไฟแห่งประเทศไทยสำนักงานเขตจตุจักรปภ.
งูนะคือทางเนี่ยฮะคือทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงระดมสรรพกำลังเนี่ย เข้ามาเรื่องการเยียวยา ต่างๆ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็
กรุงเทพมหานครมาตั้งโต๊ะให้ผู้ประกอบการที่รับผลกระทบมาลงทะเบียนเพื่อ
แล้วก็ลงพื้นที่
รวบรวมข้อมูลประเมินความเสียหายดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์ต่อไปนะครับแล้วคุณผู้ชมฮะระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนักข่าวเนี่ยก็เห็น
เข้ามาอยู่ที่ จุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับทางด้านของผู้ประสบเหตุกันเมื่อคืนนี้นะครับ
ว่ามันมีสัตว์ชนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมนะแป๊บ
อะไรคะ
ยังรอดชีวิตอยู่
ไหนอะ
ไก่
เหรอ
คุณผู้ชมดูไก่หน่อยไก่ตัวหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยอุ้มออกมาฮะ ภาพข่าวมายังครับนี่ ผู้ชม มีไก่ตัวหนึ่งคุณ
อุ๊ยแต่ตัวอื่นๆก็ตายหมดแล้วนะคุณพูดดูดิ
คือมันนิ่งนะแต่ส่องไปส่องมามันยังไม่ตาย
ว้าย
คุณผู้ชมมันยังไม่ตายมันนั่งซึมอยู่ในกรงนะร้านนี้ก็ถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดเลยแต่เจ้าไก่ตัวนี้ยังไม่ตายรอดชีวิตอยู่ในกรงตรงนี้ได้นะครับขณะที่ไก่ตัวอื่นของร้านนี่คุณ
ค่ะ
ตายหมดนะฮะ
โอ้โฮ
ถูกย่างสดหมดแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเครื่องตัดเหล็กเนี่ยมาตัดกุญแจล็อกกรงแล้วก็ช่วยเหลืออีกหนึ่งชีวิตออกมาได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ตั้งโต๊ะในการที่จะให้ลงทะเบียนในการที่ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์ต่อไปแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณก็คือการตรวจพิสูจน์สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
อืม
คุณเราสงสารผู้ประกอบการนะ
ใช่จริงค่ะ
ที่เขาลงทุนนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาแล้วจะขายเนี่ย มันตายหมดอ่ะแล้วแต่ละชีวิตมันมีชีวิตอ่ะ
แล้ว ใช่แล้วเนี่ยโซนตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยไปเดินเพราะว่าตัวขวัญเองขวัญก็เคยไปเดินพี่ก็ต้องเคยไปเดินตรงนี้แล้วเขาจะอยู่กันแบบคือที่ติดกันหมดเลยทุกล็อกติดกันหมดเลยนะคะพอเกิดเพลิงไหม้ก็เลยลุกลามหมดเลยแบบนี้
ครับ ใช่ฮะ เคย ใช่ฮะ ครับ เนี่ยถ้ามีการสร้างใหม่ก็ต้องหามาตรการในการป้องกันเหตุเพลิงไหม้นะ
โอ้ย ใช่ใช่ค่ะ
ครับ